สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมาตีกอล์ฟที่สนามกอล์ฟ Ballyshear บ้านละกาดนะครับผม เป็นสนามกอล์ฟ link course นะครับผมอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยครับผม ซึ่งเป็นสนามที่บรรยากาศค่อนข้างดีเลยนะฮะ แล้วก็คลับเฮาส์สวยที่หนึ่งเลยฮะ นี่เป็นห้องอาหารนะครับผม ตกแต่งสไตล์มินิมอลแบบญี่ปุ่นเลยครับผม เดี๋ยวเราไป tee off กันเลยนะครับ หลุมหนึ่งครับผมระยะ สี่ร้อยเจ็ด หลานะครับผมพาร์สี่ tee off ด้วย driver ฮะ ลูกนี้โดนดีนะครับผมไปกลางแฟร์เวย์เลยครับ ช็อตสองเหลือประมาณ แปดสิบ หลาฮะ ใช้เวทหกสิบ นะครับ ตอนเช้ายังดีครับผมลมไม่ค่อยแรง ตีช็อตสองไปแล้วครับผมเกี่ยวซ้ายนิดๆนะครับผม on ซ้ายลอนล่างนะครับผม พัตต์เบอร์ดี้ระยะไกลสุดลูกหูลูกตาเลยครับ พัตต์เบอร์ดี้ไปแล้วฮะ ชนธงนะครับผมแรงไปนิดนึง เก็บพาร์ครับไม่ลงครับผมสามพัตต์ตั้งแต่หลุมแรกครับ ออกโบกี้ไปฮะ หลุมสองพาร์สี่ระยะห้าร้อยสิบหลาครับผม พาร์สี่ไกลเลยฮะ ตี driver ช็อตแรกไปแล้วครับผมเอียงตัวนิดๆลูกออกขวาครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันครับเข้า waste area ไหม ไม่ถึงนะครับผม ช็อตสองเหลือประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ หลาครับผมตีเหล็กหกฮะ ตีไปแล้วครับผม เกี่ยวซ้ายนิดๆครับผม ตกทรายฮะ ช็อตสามระเบิดทรายครับผมระยะประมาณ สามสิบ หลา ขึ้นทรายไปแล้วฮะ ลูกไหลไหลไหลไปแล้ว ลงหลุมครับผม เป็น sandy birdie นะครับผม เรียบร้อยฮะ เบอร์ดี้แรกของวันมาแล้วฮะ หลุมสามนะผมเป็นพาร์สามระยะ สองร้อยหก หลาครับ ตีด้วยเหล็กห้าครับ ตอนนี้พอ set up แล้วหางตาด้านซ้ายนะครับผม เห็นเนินทางขวา พอตีจริงก็เลยเกี่ยวซ้ายอีกแล้วครับ
กลางกรีนปลอดภัย
ลูก draw เข้าไปกลางกรีนนะครับผม on ไกลพัตต์เบอร์ดี้ระยะสุดลูกหูลูกตาอีกแล้วครับ พัตต์เบอร์ดี้ไปแล้วครับผม ลูกไหลไป
ถึงเป็นลง
น้ำหนักดีเลยครับ เข้าลายและลงหลุมครับ เป็นเบอร์ดี้ที่สองของวันฮะ หลุมสี่ครับผมเป็นพาห้าระยะหกร้อยหกหลาครับผม หลุมนี้จะมีสองแฟร์เวย์นะครับผม ผมเลือกไปแฟร์เวย์ขวาเพราะว่าขึ้นช็อตสองใกล้กว่าครับผม ตีไปแล้ว ตรงตามที่คิดนะครับ ไปอยู่แฟร์เวย์ขวาครับผม วันนี้แฟร์เวย์ขวาเพิ่งซ่อมเสร็จครับผมหญ้ายาวนิดๆครับผม เหลือสองร้อยห้าสิบหลา ตีไฮบริดสี่ครับ ตีช็อตสองพาห้าไปแล้วครับผมตรงนะครับ on green ครับ พัตอีเกิลครับผม ปล่อยพัตเตอร์มาแล้วครับผมเบาฮะ เพราะที่ผ่านมาพัตแรงครับเลยกลัว พัตเบอร์ดี้ ระยะขาสั่นเลยครับ พัตลงไปแล้วครับผมเกือบหลุดขวาได้เบอร์ดี้นะครับ เป็นเบอร์ดี้ที่สาม หลุมห้าพาสี่ระยะสี่ร้อยห้าสิบห้าหลาตี driver ไปครับ ตรงนะครับอยู่กลางแฟร์เวย์สวยงาม ช็อตสองเหลือประมาณเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหลาครับ ตีเหล็กแปดครับ ตีไปแล้วเกี่ยวซ้ายเหมือนเดิมครับ หลุมนี้ทางซ้ายเป็นเนินนะครับผม ตกและลูกไหลลงน้ำครับ ตกน้ำนะครับ ขึ้นช็อตสี่ครับ ช็อตสี่นะครับ ชิปไปแล้ว เซฟโบกี้ครับ โบกี้ไปได้นะครับผม ยังไม่มีพาเลยครับวันนี้ หลุมหกพาสี่ระยะสี่ร้อยเจ็ดหลาครับ ตี driver ไปแล้วฮะ ตกทรายกลางแฟร์เวย์ครับผม ระยะประมาณเก้าสิบหลา ตี loft ห้าสิบหกนะครับ เกี่ยวซ้ายอีกเหมือนเดิมฮะ ลูก on อยู่ทางซ้าย ชิปช็อตสามนะครับ ชิปกระแทกครับผม ลูกไหลเลยมาค่อนข้างไกลเลยครับ พัตพาไกลครับ ไม่ลงครับผมโบกี้นะครับผม ยังคงไม่มีพาครับ หลุมเจ็ดพาห้าระยะห้าร้อยหกหลาครับผม tee off ด้วย driver ครับ
หาย
ช็อตสองเหลือประมาณสองร้อยหลาตีเหล็กห้าครับผม ตีช็อตสองไปแล้วครับผม ตรงนะครับ on พัต eagle ครับผม พัตมาแล้วแรงไปครับลูกไม่เลี้ยว เลยไกลแล้วครับ พัตเบอร์ดี้ครับผมช็อตสี่ ยังลงไปได้ครับผม ยังคงไม่มีพานะครับผม หลุมแปดครับ ระยะประมาณสองร้อยหลาครับผมตีเหล็กห้าครับ เกี่ยวซ้ายเหมือนเดิมครับผม on ซ้ายกรีนครับ พัตเบอร์ดี้ระยะไกลสุดลูกหูลูกตาอีกครั้งหนึ่งครับ พัตแรงมากครับ ช็อตนี้พัตโบกี้นะครับผมเพราะช็อตเมื่อกี้พัตเลยมาตกทรายระเบิดทรายขึ้นมาครับ ออกโบกี้ครับผมแปดหลุมยังไม่มีพานะครับผม หลุมเก้าครับระยะสามร้อยสามสิบหลาตี driver ไป บิดสุดตัวเลยครับ อยู่หน้ากรีนนะครับผมเหลือประมาณยี่สิบหลาครับ ตีด้วย wedge หกสิบนะครับผม spin เยอะครับผมตกสั้น พัตเบอร์ดี้ครับผม ตกลายนะครับผม ได้พาร์แรกของวันมาแล้วครับผม ไปที่หลุมสิบครับเป็นพาร์สี่ระยะสี่ร้อยห้าหลาครับ tee off ไปแล้วฮะ
ข้ามทรายไปเลย
ลูกตรงนะฮะ
ข้ามทรายไปเลย
ช็อตสองเหลือประมาณหนึ่งร้อยสามสิบหลานะครับผมตี wedge ห้าสิบสองช็อตนี้เป็น blind shot นะครับผมมองไม่เห็นธง ตีช็อตสองไปแล้วครับผม เกี่ยวซ้ายอีกแล้วครับ ลูก on ซ้ายลอนล่างนะครับผมพัตเบอร์ดี้ระยะไกลสุดลูกหูลูกตาอีกครั้งฮะ stroke ไปแล้วไต่เนินขึ้นไปแล้วเลี้ยวกลับนะครับผม โอเคครับได้พาร์ไปนะครับหลุมสิบ หลุมสิบเอ็ดพาร์สี่ระยะสี่ร้อยห้าหลา ตีด้วย driver ฮะ รู้สึกจะออกขวานะครับผมลูกนี้ ตกอยู่ waste area ครับ เหลือระยะประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหลาตีเหล็กแปดครับ ตีช็อตสองไปแล้ว ก็ยังเข้าซ้ายอยู่เหมือนเดิมครับ ออนซ้ายเหมือนเดิม พัตไต่เนินขึ้นไปแล้วครับ ลูกไม่เลี้ยวนะครับผม พัตพาระยะขาสั้นครับ หลุดขวานะครับผมดูจากในกล้องรู้เลยนะครับ มีลายซ้ายแต่ผมให้ขวา เป็นสามพัตออกโบกี้อีกแล้วครับ หลุม สิบสอง พาสี่ระยะ สี่ร้อยหกสิบห้า หลานะครับผม tee off ด้วย driver
ไปครับปลอดภัยหายห่วง
ช็อตสองเหลือประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ หลาครับผมตีเหล็กหกครับ ตีเหล็กก็ยังเกี่ยวซ้ายอยู่เหมือนเดิมครับ เข้าซ้ายอีกแล้ว ลูกอยู่ทางซ้ายนะครับผมได้ชิป ชิปมาแล้วฮะ ตกเนิน ลูกสไลด์ออกขวาครับ เซฟพาระยะขาสั้นครับ พัตลงเซฟพาไปได้นะครับผม ต่อไปเป็นหลุม สิบสาม พาสี่ระยะ สามร้อยยี่สิบเจ็ด หลา เล็งธงเลยฮะ บิดตัวขาดเลยครับ ลูกนี้ตรงไปที่กรีนเลยครับผม แต่ไม่ถึงนะครับผมสั้นไปนิดนึงบัมเนินแล้วหยุดฮะ ช็อตสองเหลือประมาณ ยี่สิบ หลานะครับผมใช้เวสหกสิบครับ ชิปเข้าไป เลยธงนิดหน่อยฮะ พัตเบอร์ดี้ครับผม ระยะหวังผลได้ฮะ ปล่อยพัตเตอร์ไปแล้วครับผม ลงหลุมไปครับได้เบอร์ดี้ครับ หลุม สิบสี่ พาสามระยะ หนึ่งร้อยสามสิบสอง หลา ตีเวท ห้าสิบสอง ครับ ขุดดินนะครับผม สั้นไปเยอะเลยครับ ตกทรายหน้ากรีน ช็อตสองจากทรายครับ ระเบิดทรายขึ้นไป ตกที่ธงแล้ววิ่งเลยไปนิดนึงครับ เซฟพาไกลครับ ตกลายไปนะครับ ไม่ลงฮะ โบกี้อีกแล้วครับผม เบอร์ดี้ปุ๊บโบกี้ปั๊บเลยครับ ต่อไปหลุม สิบห้า นะผม พาสี่ระยะ สามร้อยแปดสิบเอ็ด หลาครับ ตี driver ไปครับ ช็อตแรก โอ้โห เริ่มจะหมดแรงครับผมยืนจะไม่อยู่แล้ว ขาเริ่มสะบัดแล้วครับ ช็อตสองเหลือประมาณ แปดสิบ หลาครับผมใช้เวท หกสิบ นะฮะ ดันออกขวาไปเลยฮะ ลูก on อยู่ที่ทางขวาธงนะครับผม ระยะพอดีฮะ พัตเบอร์ดี้ระยะหวังผลได้ครับ แต่ก็ได้แค่หวังครับผม เฉียวไม่ลงฮะ ได้พาไปครับ หลุม สิบหก เป็นพาสามระยะ สองร้อยเจ็ด หลาครับผมตีเหล็กห้านะครับ ในใจคิดจะคัดนิดๆครับ พอตีจริงแล้วสไลด์ฮะ ลูกมาอยู่ทางขวาเลย สั้นไปด้วย ชิปทางลงครับ ตกแล้วไม่เช็ค ลูกวิ่งเลยไปไกลเลยครับ พัดพา ระยะไกลสุดลูกหูลูกตาครับ ลูกไหลไปดีครับ เฉียวปากหลุมไม่ลงฮะ ออกโบกี้อีกแล้วครับ ต่อไปหลุม สิบเจ็ด นะครับผม เป็นพาห้าระยะ หกร้อยสิบหก หลาครับผม ตอนนี้หมดแรงแล้วนะฮะ นี่ฮะ ตีแล้วยืนไม่อยู่แล้วครับ ช็อตสองเหลือ สามร้อย กว่าครับผม ใช้หัวไม้สาม ตีลูกออกขวานะครับ ไปตกตรง waste area ครับผม เหลือระยะประมาณ หกสิบ หลาครับ ใช้เวท หกสิบ ตีขึ้นไปแล้วฮะ on green นะครับผมได้พัตเบอร์ดี้ครับ ช็อตสามพัตเบอร์ดี้ ตกลายไปนะครับผม ได้พาร์ครับ หลุม สิบแปด เป็นพาร์สี่ระยะ สี่ร้อยเก้าสิบแปด หลาครับ โอ้โห คนออกแบบสนามนี่สุดๆเลยนะฮะ เอาหลุมยาวๆไว้ตอนท้ายๆนะครับ นี่ฮะ หมดแรงแล้วฮะ ได้แค่หมุนนะ
กอล์ฟตามสั่ง
ช็อตสองเหลือประมาณ สองร้อย หลานะครับผมตีเหล็กห้าครับ ตีไปแล้วครับผมเหมือนจะโดนขอไม้นิดๆด้วยนะครับผมลูกสไลด์ออกไปทางขวา เหลือระยะประมาณสี่สิบหลาครับผมต้องตีข้ามทราย ธงปักขอบเลยพยายามใส่สปินนะครับ ลูกตกแล้วไม่วิ่งเลยฮะ หยุด ได้พัดพาไกลพอสมควรเลยครับ พัดพาไปแล้วฮะ ไม่ลงนะครับ ออกโบกี้อีกแล้วครับผม จบไปแล้วครับผมสิบแปดหลุมวันนี้ ผลประกอบการนะครับผมตีสามสิบหก สามสิบแปดนะครับผมเจ็ดสิบสี่ ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ